สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แม่ เอ๊ะแกะให้หนูหน่อย มา เอามาม่าห่อใช่ไหม
ทำเลย
ทำยังไง
ทำเป็นเปล่า
ทำเป็น อ่ะ ทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ย
อืม
พี่ฟ้ากินไหม
กิน
กินแล้วทำไมไม่กินล่ะ
ทำเลย ทำก่อนเลย
หรอ
ได้ยัง ไหนให้ทุกคนดู ให้กิน
กินเลยเหรอ
กินเลยเผ็ดเปล่า
ให้ย่ามาก่อน
กินเลย
อะไร ไม่เก็บผ้าแล้ว
อย่าเพิ่งพูด
กินอะไร สระผมมาจ๊ะ
หาแล้ว เผ็ดไหม
มันเก่งอ่ะ
อืมอร่อย
พี่ฝนทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมก็ได้ จับไหม ไปใส่
ใส่เลยใส่ให้หน่อย
จับไว้ดิ
ป้า
ขนมจีนไหม
อืม
หนูอยากกินใหม่
นั่งดี
ไม่ฟ้าหนูอยากกินใหม่ บ้านหนูหน่อย
ชาจะอิ่มไหมนั่นอ่ะ
อิ่ม
โอ้ย
ขอบคุณน้ำเนี่ย
น้ำเย็น น้ำธรรมดาไป
เอา
มีหก
น้ำธรรมดา
น้ำก็หมดแล้ว
ไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ด ไม่มีรสชาติเลย กินเลย
ให้เอามากๆไอ้กล่องไม่เอาจะกินมากเผ็ด
ของเมื่อวานนะ ของเมื่อวานน่ะ
มันวันทิ้งไปแล้ว
อิ่มยัง อิ่มยัง
หนูยังไม่อิ่ม
ให้ป้อนไหม
ไม่
กินเองเหรอ
อันนี้เป็นรูอ่ะ ตัวเดียวแล้วว่าใครจะกิน
กิน กินเธอไง
ฮะ
เธอไง อืม อืม
หนูรู้ว่าพี่ฟ้าทำอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม ปัง
กินเข้าไปเลย บ๊ายบายกัน